เสียงคันทองร้อง วันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันอีกครั้งแล้วนะครับ อีกครั้งอีกหลายครั้งด้วยแหละเยอะมาก เริ่มกันเลย ตรงไหมเนี่ย ทำดีมากทุกคน ชึบเปิดมาแล้ว ตั้งซะเลย ปึ๊บปึ๊บชึบ เปิดมาครับ โอ้ อ๋อของใหม่เหรอ เปิดมาแล้วเปิดมาแล้ว เฮ้ย ฮะน่าจะเป็นไมกี้ป่ะ ใช่ป่าวะ มาครับเราไม่แกะกันต่อ เฮ้ย ไม่หยุดไม่รอช้าแต่ว่า เขาพันอย่างดีมากเลยนะเอาจริง โอ้ แต่คำว่าแกะยาก นี่ครับ เอ้า เรื่อง naruto นี่นา เฮ้ยที่ไหน มาครับ minato พ่อของ naruto นะครับ อันนี้น่าจะเป็น ใช่งานท็อป99ป่ะเนี่ยนารูท็อปไม่ใช่ด้วย โอ้สภาพกล่องดีมากครับ ถือว่าของใหม่แกะกล่องแล้วเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่าซื้อเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมไปดูแชทแล้วก็เดี๋ยวแปะไว้ใต้คลิปนะครับ เอ๊ะผมซื้อมือสองนี่หว่า ผมก็จำไม่ค่อยได้ นี่ครับ อาจจะมีรอยแกะแล้วก็ สภาพยังโอเคอยู่ครับ นี่ มีรอยอะไรไหม ดูเผินรีบดูแบบไม่มีอะไรนะครับถือว่าโอเคครับ โอเคส่วนตัวก็ มันเป็นสีเทาอ่ะผมงงจริงควรเป็นสีขาวไหม โอ้ น่าใช้ได้เลย แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเอาไว้ดันผ้าคลุมข้างหลังครับ มีเอาไว้ดันผ้าคลุม เสร็จแล้ว สุดเท่ minato หน้าอย่างคมอย่างดุครับ โอ้โห บอกเลยเท่ไม่หยอก บอกตรงๆ สวยครับ คลิปนี้คงสั้นนะผมกอ โอ้ย เท่จริงเท่จริงครับ ละเอียดมาก เท่าไหร่กันนะ ผมจำไม่ได้ คิดว่าประมาณเท่าไหร่กัน ทุกคนให้ถ่าย สวยครับสวย เดี๋ยวพาไปดู การถ่ายแบบว่ารีวิวครับ